สวัสดีครับกับพวกผมนะครับแอนคุงนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เกม Plants vs Zombies นะครับ ก็ไม่ได้เล่นมาหลายวันครับมัวไปเล่นเกม Seven Nights อยู่นะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาลุยกันด่านที่ 3-6 ต่อนะครับ แอนคุงนะครับ backyard นะครับ สนามหลังบ้านแอนคุงนะครับ มีไอ้เจ้าตัวรถไถมาใหม่นะครับนี่นะครับ ไอ้ตัวนี้อันตรายจริงๆครับ เดี๋ยวต้องเตรียมของก่อนครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ใบบัวนะครับ ขาดไม่ได้ครับ cherry bomb อันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ อีก2อัน เอาอันนี้ไปแล้วกันครับ อันนี้ครับ โอเคครับ ก็ อันนี้เป็นเกมเก่าคลาสสิกนะครับ ก็เล่นเพลินๆนะครับ พอดีช่วงนี้เล่นเกมมือถือด้วยนะครับ ก็ ยังไงก็จะเดี๋ยวจะพยายามอัพนะครับ ให้จบซีรีส์นะครับ เผื่อใครอยากระลึกถึงความหลังนะครับ ได้มาดูกันได้นะครับ ไม่ได้เล่นหลายวันครับ ลืมๆแล้ว เรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบครับ ช่วงแรกนะครับ วางปืน วาง ดอกทานตะวันไปก่อนครับ ตามสูตรครับ ดอกทานตะวันแถวหลังครับ มี2ธงนะครับ ด่าน 3-6 นะครับ มีไอ้เจ้าตัวรถไถอันตรายหน่อย นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ก็งั้นๆนะครับ ไอ้ตัวรถไถนี่เดี๋ยวเราใช้เจ้า ตัวน้ำเต้านะทับมันนะครับ มี เจ้า ซอมบี้ กรวยถนนมา1ตัวนะครับ ต้องใช้ปืนกระบอกนี้ครับ เพื่อความชัวร์ครับ ต้อง รีบสร้างปืนครับ เอาธรรมดามาก่อนแล้วกันครับ กันเหนียวไว้ก่อน นะครับ นะครับ อันนี้เดี๋ยววางในน้ำกันไว้ก่อนครับ ชักเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ วางในน้ำบ้างครับ ในน้ำยังไม่มีเลยนะครับ ข้างบนมีแล้วน่าจะพอเอาตัวรอดไปได้นะครับ เจ้าซอมบี้ โอ้โห ขี่เป็ดมา ใส่กรวยมาด้วย อย่างนี้ก็ต้อง ใช้ปืนน้ำแข็งครับ เดี๋ยวมันต้องมีรถไถมาแน่ๆ รถไถเราใช้น้ำเต้าครับ ต้องเก็บของไว้ เหลือๆไว้ก่อนนะครับ น้ำเต้านี่มันใช้50ธงแรกมาแล้วครับธงแรกนี่ มา พอสมควรครับ มีไอ้รถไถมาไหม ยังไม่มีครับ ยังไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้องรีบครับ โอ้ยรถไถมาครับ นี่ครับ รถไถมาครับ รถไถต้องใช้วิธีนี้ครับ ไม่งั้นไม่อยู่ครับ อันตรายจริงๆครับ รถไถต้อง โอ้เราไม่ได้เอาก้อนหินมาด้วย แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว ให้เราสแปร์ฟักไว้1ผลนะครับ ก็คือได้ แสงตะวันมาอย่าเพิ่งใช้หมดครับ เก็บไว้ก่อนครับ ครับ ต้องมีเจ้า น้ำแข็งอยู่นะครับ แถวละสักต้นหนึ่งครับ เพื่อความอุ่นใจครับ นี่มา จะถึงแฟกที่2แล้วนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เริ่มอุ่นใจหน่อยครับ มาถึงไหมโดนดูดลงไปอีก โดดไปก็ต้องวางใหม่อีก มากันเรื่อยๆจริงๆครับ วางในน้ำก่อนครับ ในน้ำนี่ อาจจะดูเหมือนมันไม่อันตรายนะครับแต่จริงๆต้องระวังไว้เป็นพิเศษครับ นะครับมาในช่วงของแฟลกสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวคง มีอะไรก็ต้องระดมโจมตีเต็มที่ครับ แต่ก็น่าจะไม่น่าเป็นห่วงอะไรแล้วนะครับ เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันต้องมีรถไถมาแน่นอนนะครับ นั่นไงผมกะแล้วนะครับ เก็บรถไถก่อนเลยครับ รถไถนี่อันตรายมากครับ แล้วก็ตามด้วย เชอร์รี่บอมครับ ดูดมันลงไปครับ นี่ครับยิงไม่เหลือครับ น่าจะหมดนะครับนี่ครับได้ของดีมาแล้วครับ อันนี้นะครับจะเป็นน้ำนะครับ น้ำนะครับเอาไว้วางนะครับมันจะใช้ดักซอมบี้นะครับที่เดินนะครับ ก็ นะครับด่านที่ 3-6 ก็จบลงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใน ด่านถัดไปนะครับ ถ้าเกิดใครชอบยังไงก็กด Subscribe ติดตามในตอนต่อไปได้นะครับเดี๋ยวจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ครับเจอกันว่าเราเจอกันครับผม สวัสดีครับ